สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ เมื่อพูดถึงโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังที่อำเภอปงจังหวัดพะเยาโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นในพื้นที่ที่ถูกบุกรุกแผ้วถางโดยให้ราษฎรทั้งสองหมู่บ้านค่ะเข้าร่วมโครงการเพื่อเรียนรู้วิธีการทำการเกษตรที่ถูกหลักวิชาการให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพื่อเลี้ยงตนเองได้ตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้คืนความสมบูรณ์จากวันที่เริ่มต้นค่ะจนถึงวันนี้นะคะโครงการได้ดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างเราจะมาพูดคุยเพิ่มเติมในเรื่องนี้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะคะหัวหน้าอนุชิตค่ะทิพพาธีหัวหน้าสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ
ค่ะหัวหน้าคะจะให้พูดให้เห็นภาพอะค่ะวันนี้ที่สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังแตกต่างไปจากช่วงแรกที่เริ่มโครงการยังไงบ้างคะ
จะพูดให้เห็นภาพนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมก็ต้องขอขอขอเท้าความไว้ก่อนแล้วกันว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ของพี่น้องชาวเขาเผ่าม้งนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเดิมทีเนี่ยพี่น้องเนี่ยที่ได้มาอยู่ตรงนี้เนี่ยโดยการจัดสรรพื้นที่ของทางภาครัฐนะครับได้จัดสรรไว้ให้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราพบว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นแหล่งของต้นน้ำแม่น้ำยมนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งสภาพณตอนนั้นเนี่ยเป็นสภาพเป็นป่าต้นน้ำที่ถูกบุกรุกแผ้วถางขยายเป็นวงกว้างก็คือถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศป่าต้นน้ำแล้วก็จะเกิดผลกระทบในหลายๆอย่างหลายประการไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยภัยแล้งหรือดินถล่มเหล่านี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเรามองว่าตรงเนี้ยจะสำคัญเราจะทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้กลับมาอุดมสมบูรณ์ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านที่นี่ก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมทำไร่เลื่อนลอยปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับซึ่งณตอนนี้สถานีเนี่ยพยายามนับตั้งแต่ ที่มีการจัดตั้งสถานีขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นถนนสมัยก่อนนะครับเอายกตัวอย่างอย่างเช่นสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเลยถนน
ค่ะ
แต่ก่อนก็เข้าถึงลำบาก ซึ่ง
อืม
อ่าณณตอนนี้ก็เราก็จะมีถนนซีเมนต์เข้ามาในถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าไฟฟ้าแต่ก่อนก็จะไม่มีแต่ไฟฟ้าก็ได้นำไฟฟ้าเข้ามานะครับ ในส่วนของด้านการศึกษาเนี่ยแต่ก่อนก็จะไม่มีโรงเรียนเพื่อให้ความรู้แก่ชาวบ้านพี่น้องชาวม้งเราก็จะมีการศึกษาขั้นพื้นฐานจนถึงม
ค่ะ
สาม นะครับที่นี่จะให้เห็นภาพว่าเราก็จะมีส่งเสริมทางด้านการศึกษาด้วยในส่วนของการฟื้นฟูธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีการมีส่วนร่วมของชาวบ้านในการฟื้นฟูสภาพป่าโดยการปลูกป่า ทดแทนนะครับในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมโดยใช้แรงงานจากชาวบ้านเราเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ในการฟื้นฟูสภาพป่าให้มันมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
รวมถึงตอนนี้เราก็พยายามจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของชาวบ้านเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ย เปลี่ยนหันมาจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยหันมาปลูกไม้ผลที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเงาะอะโวคาโดลองกองแล้วก็รวมถึงทุเรียนด้วยเหล่านี้เราพยายามจะส่งเสริม
โอ้ ค่ะ
ครับนับตั้งแต่นั้นมาก็พยายามจะปรับเปลี่ยนเรื่อยๆเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยได้เปลี่ยนจากการทำพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นไม้ผลมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงครับ
ค่ะก็แสดงว่าตั้งแต่สมเด็จพระพันปีหลวงได้เสด็จพระดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็มีการจัดตั้งสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริแห่งนี้ขึ้นหน่วยงานต่างๆก็เข้ามาช่วยกันพัฒนาพื้นที่เริ่มตั้งแต่เอ่อเรื่องของ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานจนมาถึงเรื่องของการเกษตรพัฒนาอาชีพแล้วอย่างนี้ทางหน่วยงานเองอะค่ะมีการทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ให้รับทราบถึงโครงการตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ทุกๆครั้งนะครับซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยเราเราก็จะมีการ ประชุมของผู้นำอยู่แล้วนะครับซึ่งทุกทุกครั้งเนี่ยการที่เราจะส่งเสริมหรือบอก
ค่ะ
ประชาชนเนี่ยในความสำคัญของ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตร ที่สูงบ้านสันติสุขขุนกำลังเนี่ยครับก็จะมีการบอกกล่าวประชาชนอยู่แล้วต่อเนื่องรวมถึงในการส่งเสริมแล้วก็ปลูกฝังชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นงาน กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติต่างๆเราก็จะมีการจัดร่วมกับชุมชนเด็กนักเรียนในพื้นที่นะครับเพื่อปลูกฝังให้เขาเห็นความสำคัญของ
อืม
สถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงไม่ว่าจะเป็นด้านของการฟื้นฟูระบบนิเวศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ด้านการอนุรักษ์สัตว์ป่านะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอของการปลูกไม้เศรษฐกิจ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับเราก็จะมีการบอกอยู่
อืม เหมือนเหมือนกับว่า
ก็มีการประสานกับทางผู้นำอยู่ตลอด
ค่ะก็ก็สถานที่แห่งนี้เป็นวิทยาลัยชุมชนที่คอยต่อยอดสร้างความรู้ให้ชาวบ้านอย่างที่หัวหน้าเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามีเอ่อเรื่องของการส่งเสริมไม้ผลใช่ไหมคะอย่างเช่นทุเรียนซึ่งในพื้นที่ตรงนี้แต่เดิมมันไม่น่าจะมีการปลูกทุเรียน
ถูกต้องครับ
อ่าแล้วอย่างนี้เราจะมีตลาดรองรับผลผลิตไหมคะ
คือ ตอนนี้อยาก ตอนนี้พูดถ้าพูดถึงพูดถึงตลาดเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมาก ต้องต้องมองว่าทุเรียนเนี่ยเรากำลังส่งเสริม ในในส่วนของเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งเสริมถึงขั้นที่ต้องมีผลผลิตพอที่จะจำหน่ายแจกแจกซึ่งบางทีเราอยู่ในขั้นของการส่งเสริมก็คืออาจจะ ชาวบ้านอาจจะได้รับไปคนละประมาณห้าต้นสิบต้นประมาณนี้ครับเพื่อ
โอ้ค่ะ
ทดลองดูว่าเขาสามารถดูแลแล้วก็ทำให้เกิดผลผลิตได้หรือไม่เพราะว่าต้องนำเรียนว่า ปัจจัยของของน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการ
อือฮึ
ให้พืชผลเหล่านี้เติบโตนะครับซึ่งทางสถานีเนี่ยมองว่าปัจจัยของด้านน้ำเนี่ยยังขาดอยู่แต่ที่เรากำลังทำเนี่ยเราก็ยังมีนอกเหนือจากโครงการส่งเสริมพวกนี้ในเรื่องของคุณภาพชีวิตเนี่ยเราก็ยังมีการส่งเสริมระบบกระจายน้ำเพื่อให้ราษฎรเนี่ยมันมีมีระบบกระจายน้ำมีบ่อพวงเพื่อกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการทางการเกษตรให้มากขึ้นนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่ทำปลูกทำไมเขาถึงปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือทำไร่เลื่อนลอยเพราะว่า
ค่ะ อืม
พืชเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ต้องการน้ำมากซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเราก็ทราบดีแล้วว่าไม้ผลเนี่ยมันต้องการน้ำ ฉะนั้นเนี่ยเราเราเราพยายามทำควบคู่กันกับเกษตรกรที่ชาวบ้านที่สนใจเนี่ยเราก็ ส่งเสริมให้ทั้งระบบเกษตรบ่อพวงแล้วก็ไม้ผลเพื่อทำการปลูกลองดูครับว่าได้ผลผลิตไหม
ค่ะ
แต่ที่เห็นภาพนอกจากทุเรียนแล้วเนี่ยก็ยังจะมีอะโวคาโดซึ่งตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วในเมื่อเราได้ดำเนินการแจกไปตั้งแต่ปี ปีหกสี่
ค่ะ
อ่ะก็เริ่มได้ผลผลิตขึ้นมาแล้วก็ทางถ้าถามถึงตลาดเนี่ยตอนนี้ก็ยังกลายเป็นที่ยังยังเป็นตลาดของของการที่จะชาวบ้านก็จะเอาผลผลิตเหล่านี้ลงไปในที่ตัวอำเภอ เพื่อจำหน่ายนะครับ
อืม ค่ะ ก็เรียกว่าเริ่มได้ได้ผลกลับมาแล้วหลังจากที่มีการส่งเสริมไปในช่วงระยะ
ใช่ครับ
สี่ปี สามสี่ ปีที่ผ่านมา
ชาวบ้านเนี่ยเราพยายามจะส่งเสริมให้มันเขาเขามีทั้ง ไม้ผล แล้วก็เราส่งเสริมทั้งไม้เศรษฐกิจไม้ให้ให้เนื้อไม้ด้วยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผักนะครับ รวมถึง อย่างมะขามป้อมประดู่ เหล่านี้ครับเพื่อให้เป็นการผสมผสานเพื่อให้เขาทำเกษตรของเขาเนี่ยให้แต่ละฤดูเนี่ยมีสิ่งที่เขาจะต้องให้ผลผลิตกับเขาแล้วก็เลี้ยงเลี้ยง
ค่ะ
เลี้ยงชีพเขาตลอดทั้งปีนะครับเพื่อเป็นการหมุนเวียน
แล้วทีนี้ในเรื่องของการสืบสานรักษาแล้วก็ต่อยอดโครงการไปสู่คนรุ่นใหม่ในพื้นที่ล่ะคะ ที่จะให้เขารับรู้ถึงแนวทางการดำเนินงานแล้วก็มีการเรียกว่ามีส่วนช่วยดีกว่า มีส่วนช่วยในการขับเคลื่อนต่อยอดงานเหล่านี้เนี่ยได้มีการดำเนินการไปแล้วบ้างหรือเปล่าคะ หรือว่าดำเนินการไปอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของการสืบสานรักษาต่อยอดนะครับทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมการดำเนินงานอย่างเช่น ถ้าพูดถึงในในเรื่องของ อยากจะปลูกฝังเด็กเนี่ยเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยในเรื่องของการปิดเทอม
ค่ะ
เราก็มีให้มีการจ้างงานแล้วก็ มาช่วยกันทำงานในในหน่วยงานไม่ว่าจะสถานีเกษตรเองหรือทางสถานีของป่าไม้เองนะครับก็จะมีเด็กๆเข้ามา
ค่ะ
ก็ ในส่วนของชาวบ้านเองที่ที่พยายามจะผมอยากให้ซึมซับแล้วก็อนุรักษ์หวงแหนพื้นที่ตรงนี้ในฤดูไฟเนี่ยเราก็มีการร่วมกับชุมชนในการให้ชุมชนเนี่ยเป็นเป็นผู้ดูแลรักษา ไม่ให้เกิดไฟป่าที่เกิดการจ้างงานขึ้นในการดูแลรักษาป่าพื้นที่ของชุมชนเองก็จะเกิดผลดีว่าเขาก็ได้ซึมซับแล้วก็รักษาและหวงแหนพื้นที่ตรงนี้ ให้อยู่สืบ ต่อไว้ให้ลูกให้หลานเขาตลอดไปครับ
อืมค่ะ ก็เรียกว่ายังไงก็มีการส่งต่อให้กับคนในพื้นที่ที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้เขาได้รู้เรื่องราวของโครงการตรงนี้ดีจังเลยผ่านมาเป็นระยะเวลากว่าทศวรรษแล้วที่โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านสันติสุขบ้านขุนกำลังได้ดำเนินงานมาจนถึงวันนี้เรียกว่าประสบความสำเร็จในการปรับเปลี่ยนแล้วก็สร้างพื้นที่นี้ให้เกิดความยั่งยืนแล้วหรือยังคะ
ในส่วนของการปรับเปลี่ยนให้ยั่งยืนเนี่ยผมว่าสำเร็จมากนะครับว่าเพราะว่าตอนนี้เรามีมีสื่อแต่ก่อนเนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี
ค่ะ
สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี
อืม
นะครับ การที่เราจะสื่อสารกับ ชุมชน ข้างบนเนี่ยการที่เขาจะรับข่าวสารหรือรับสิ่งใหม่ๆเนี่ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาไม่มี พักหลังมันมันอาจจะ เราเนี่ยพยายามทำ สถานีเกษตรเพื่อเป็นแหล่งเปรียบเสมือนวิทยาลัยชุมชนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะเห็นตัวอย่าง อ่าอย่างน้อยมีกลุ่มหนึ่งที่ที่เขาเห็นว่า มันน่าจะไปต่อได้เขาก็ทำมันก็จะเกิดการเรียนรู้ว่าเขาก็จะเห็นตัวอย่างเองจากชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่เขาเขาโอเคเขาทำเห็นผลผลิตแล้ว
ค่ะ
ก็จะเกิดการทำ ต่อๆกันแล้วชุแล้ว เท่าที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มากก็น้อยที่เกษตรกรส่วนหนึ่งเปลี่ยนจากการทำ ไร่เลื่อนลอยปลูกพืชเชิงเดี่ยว หันกลับมาทำสวนผสมหรือการปลูก ไม้ผลที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง เปลี่ยนจากพื้นที่หัวโล้นกลายเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น นะครับ
ค่ะ
ผมว่าเป็นสิ่งที่ เห็นแล้วมันน่าชื่นใจแล้วก็อยากจะทำให้พื้นที่เหล่านี้นะครับทั้งผืนเนี่ยกลายเป็นพื้นที่สีเขียวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะคนพื้นราบที่อยู่กรุงเทพฟังแบบนี้ก็รู้สึกว่าชื่นใจไปด้วยถ้าเมื่อป่าต้นน้ำยังคงอยู่เรื่องของการอนุรักษ์ดินและน้ำแล้วก็เรื่องของทรัพยากรต่างๆเนี่ยน่าจะอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นวันนี้ต้องขอบคุณหัวหน้าอนุชิตนะคะที่มาถ่ายทอดเรื่องราวอันนี้ให้เราได้ทราบกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งศูนย์ ค่ะทาง YouTube เจ เอส หนึ่งศูนย์ Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงานกปรด้วยนะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ